เอาละสิครับคุณผู้ชมต่างประเทศอะวันนี้ฟังผู้บรรยายต่างประเทศบอกไม่มีทีมเวิร์กเลย ทีมเวิร์กแย่มากตัวเท่ากันนะตอนตัวเท่ากันนะ
วันนี้เมื่อกี้โรมาโน่โพสต์นะว่ากองเชียร์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยตะโกนว่าเทนฮากจะโดน sack in the morning ประมาณว่าพรุ่งนี้เช้ามึงโดนปลดแน่นอนแบบแฟนแมนยูก็ไม่เอาแล้วอ่ะถูกไหม
ใช่
สรุปคือบอลอัตลักษณ์เทนฮากอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยผมถามแฟนที่ยัง
ใช่ใช่
support แล้วกันแต่คือแบบอันเก้ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสโดนปลดแต่คืออย่างน้อยเขามีแบบเดินหน้าข้ามมันน่ะ
ไม่มี
แบบวันเนี้ย
ถูกถูก
คือ line up แมนยูผมว่าไม่น่าเกลียดแต่ว่าพอมาดู line up สเปอร์แล้วคือแบบโอ้โหตัวรุก แม่ง5คนน่ะมีกลางรับคนเดียวไปทันคูหมายความว่าแบบสเปอร์มาเอาอ่ะไม่ได้ว่ามาจะมาสมงเสมอนะแบบมองเลยว่าชนะได้อะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็ ถึงแม้ตอนที่ตัวเท่ากันก็ยังนำไปแล้วก็ยังเกมเหนือกว่านะถูกป่ะบิ๊กแชมป์
เหนือกว่าเหนือกว่าคือตัวเท่ากันก็ยังไม่รู้ลูกผีลูกคนแต่ว่า ถ้าจุดเปลี่ยนอะถ้าพูดตรงๆจุดเปลี่ยนของบรูโน่เนี่ยใช่นะว่าตัวมันน้อยกว่า
ใช่ผมถามจริงผมพูดจริงเอาตรงๆนะใครจะด่าว่าแบบแม่งหยาบก็ได้กรรมการอังกฤษเป็นส้นเท้าอะไรครับแม่งคือเอาตรงๆอ่ะถ้าแฟร์ๆนะผมเป็นกลางอยู่แล้ว
อืม
เอาผมแฟนอาร์เซนอลไงแต่ว่า แม่งไม่ต้องมันต้องไม่แดงบูโน่อ่ะแบบอ่ะคุณไปเช็ค VAR แล้วถามว่าโอเคมันดูเข้ารุนแรงแต่ว่าไม่งั้น VAR มีไว้ทำมาเขืออะไรอ่ะในเมื่อแบบมันลื่นมันไม่ได้อยู่ดีมา โหไอช็อตลิซันโดแม่งยังดูน่ากลัวกว่าแต่แบบบูโน่มันลื่นแล้วคือมันไม่ได้ตั้งใจแต่คือยิ่งถ้าไปเช็ค VAR แล้วอ่ะมันควรจะเปลี่ยนคำตัดสินนะบิ๊กแชมป์มองว่างั้นว่าผมมองว่าไม่ควรแดง
อ่า
ไม่แดงแน่นอน
ผมมอง ผมมองกลางๆว่ามันเป็นเจตนา
แล้วมันโดนเฉียวเฉียวมันไม่ได้โดนแบบโอ้โหเต็มหน้าแข้งมันแบบ
อืม
มันผมว่าไม่ควรแดงอ่ะเนี้ยเอาตรงๆเลยออกตัวแทนบรูโน่เลยคือแบบ
อันนี้ผมมองกลางๆนะมองเจตนาก็คืออาจจะยกเท้าคือผมมองแบบนี้ดูฟุตบอลอ่ะ
เขาลื่นบิ๊กแชมป์เขาลื่นคือ
เออ ไอ้ลื่นนะประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้ามันยกทงยกเท้าเงี้ยมันก็ให้ได้แหละแต่ว่าหลักๆอ่ะผมมองว่าใบแดงเนี้ยมันคือจุดเปลี่ยนของเกมเพราะว่าถ้าตัวเท่ากันอ่ะ
โอ้โห ใช่
มันไม่จบแบบนี้หรอก
ตัวเท่ากันโอเคมันดูยังสู้ไม่ได้แต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบอาทีดงทีเด็ดทีขาดมันยังดูกลับมาได้แต่พอตัวไปน้อยกว่าเนี่ยผมบอกเลยคริสคาวานาคุณเหมือนคุณสั่งปลดเอริกเทนฮากอ่ะเพราะแบบ
ถูกถูก ถูก
คือตาม 0-1อ่ะมันยังพอกลับมาได้แต่ว่าพอแม่งตัวน้อยกว่ารูปเกมเป็นรองแล้วแบบประกอบกับที่เมื่อกี้ผมบอกอ่ะผมชอบไอการจัดตัวของอันเก้ซึ่งเขาเอาอยู่แล้วจะเอา3แต้มเลยแล้วประกอบกับอย่างที่บอกอ่ะ
ถูก อืม
แม่งนาทีที่3กับนาทีที่47อ่ะก็คือ3นาทีแรกกับ2นาทีในครึ่งหลังอ่ะคือแบบ
ครับ
แมนยูเป็นอะไรคือแบบสมาธิแม่งอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยคือ
อืม มัน
โอเคคุณตามลูกนึง
ไม่มี ทรงอ่ะไม่มีทีมเวิร์กไม่มีจุดแข็งไม่มีทีเด็ด
ใช่
ดูป่ะ ก็การประสานงานเนี่ย
มีอะไรมั่งก่อนเอามีอะไรมั่งก่อนไอ้ที่พูดมานี้
คือ
คือเอาวันเนี้ยสิ่งเดียวที่ผมจะชื่นชมคือ การ์นาโชแม่งคือคนเดียวเลยคนเดียวเลยที่แม่งสู้เพื่อทีมอ่ะเออ
มี เอาถูก character การ์นาโชแต่ว่าลูกแรกเนี่ยก็มองแบบเอ๊ะทำไมมันไปกักกันตรงนั้นว่ามันไม่วิ่งวะแล้วยิ่งแรชฟอร์ดนะ ยิ่งดูยิ่งแบบ
เกมรับอนุบาลมากอ่ะเกมรับแม่งอนุบาลมากอืมอืม
เออ ถูก ปล่อยให้ผู้เล่นคนหนึ่งเลี้ยงตะลุยมาสุดเส้นแล้วปาดแบบนั้นแล้วไม่มีใครตามประกบคนหลุดมายิงเนี่ย ตอนนี้แมนยูโคม่ามากบอกเลยแบบโอ้โห
ใช่
โดนไก่บุกทำเรางวดนี้นะเจ็บยิ่งกว่าลิเวอร์พูลบุกมาชนะอีกนะเว้ยอันนี้พูดตรง ถูกป่ะลิเวอร์พูลแม่งมีทรงมากกว่านี้
ไม่ อ้าวถ้าลิเวอร์พูล7-0นั้นอันนั้นเจ็บกว่าป่ะ
อันนั้นก็เจ็บแต่ว่างวดนี้เจ็บกว่ารู้สึกได้ว่าวันนี้ไม่ได้ออกหมัดไม่ได้สู้ไม่ได้บู๊อะไรเลยคือเชื่อได้เลยว่า
อ่ะ สู้ไม่ได้ไงอืม
พรุ่งนี้คือเละแน่นอนแล้วก็เป็นคาบ้านที่ไม่ต้องร้องอ่ะถึงขั้นคางเลยว่าเอ๊ะมันจะไปทิศทางไหนต่อซีสว่าไง
อืมคือสเปอร์เนี่ยถ้าบุกชนะแมนยูล่าสุดนี่ต้องย้อนกลับไปปี 2020 เลยนะก็คือ 4 ปีที่แล้ววันนั้น
มูรินโญ่
6-1 ไงแล้วมูรินโญ่ก็ไปถูกป่ะ
ใช่ ตอนนั้นแมนยูก็เหลือ10คนเหมือนกันนี่ถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเช็คให้
มูรินโญ่เนี่ย
มันก็หนังคล้ายๆเดิมวันนั้นนี่
จำได้ เออ
อังโทนี่มาร์เซียโดนไล่ออกไงเออ
ถูกวันนั้นก็เหลือ10คนเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ถามว่าสเปอร์ดีเหมือนตอนนั้นไหมคนละเรื่องนะคนละทรงนะ
ใช่ ผมว่าดีกว่าวันนั้นสเปอร์ยังแบบ
ตอนนั้น มีทั้งแฮร์รี่เคน
วันนั้นวันนั้นสเปอร์อะตัวดีกว่าแต่ว่าเน้นตั้งรับรอสวนแต่วันนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าเดินหน้าเปิดเกมใส่เกียร์ห้าไล่ฆ่าไล่ยิงเลยอ่ะ
เออ ใช่ ถูก ถูกถูกอันเนี้ยจริงๆนะพูดตรงนะผมอยากได้อันเก้มาทำแมนยูด้วยซ้ำชอบ
อืม โอ้ยผมชอบผมก็ชอบ
เออซาดิสนะ
เออแบบเป็นฟุตบอลที่มีเอกลักษณ์อ่ะแล้วคือแบบเนี่ยคือ character ของกุนซือทีมใหญ่อ่ะถูกป่ะบิ๊กแชมป์
ถูกถูก
เออมันต้องอย่างนี้แล้วคือแบบ
แล้ว
บอลแบบมี pattern อ่ะแบบกูไม่รู้อ่ะกูใส่ตัวลุกห้าคนอ่ะอืม
เออ เล่นมันบอกได้เลยว่าวันนี้แม่งเป็นอะไรที่แบบเจ็บช้ำสุดๆอีกหนึ่งวันนะ
วันนี้นี่แพ้ทั้งวิธีการแพ้ทั้งสกอร์แพ้ทั้งแท็กติกแพ้รูปแบบแพ้หมด
คือจินตนาการอะ แต่ผมขอนับแค่ 45 นาทีแรกนะตอนตัวเท่ากันอ่ะ มันยังก้ำกึ่งอยู่แต่พอตัวน้อยกว่ามันแพ้ได้เลยมันเกมมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแล้วประกอบกับนักเตะแมนยูอ่ะอย่างที่สนบอกแม่งมีการ์นาโชคนเดียวที่แบบอยากจะวิ่งอยากจะสู้อยากจะ
อืม ครับ
fight อ่ะแต่วันนี้ระบบต่างๆแม่งเหมือนมายืนให้มันตัวคือวันนี้
ที่เหลือแม่งคือไม่ได้ว่ะ อืม
นึกไม่ออกว่า character ของ ผีแดงที่มันเคยเป็นเหมือนเดิมอ่ะวันนี้มันเหมือนกับ ตัวที่มันเข้ามาอยู่ในทีมอ่ะมันไม่ได้รู้วัฒนธรรมองค์กรเยอะ มันไม่ได้มีตัวแบบวิ่งอ่ะอย่างแรชฟอร์ดเงี้ยแม่งแบบโอ้โหแม่งหลุดคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ยแบบโอ้อะไรของมันวะ
อืมอืม อืม
มันไปหมดแล้วทรงวันเนี้ยแล้วบูโน่พอแล้วยิ่งคนที่โดนไล่ออกแม่งกลายเป็นบูโน่อีกไม่มีคนกระตุ้นเลยนะ
อืม
อันนี้เล่นตามหน้าที่เลยเล่นตามหน้าที่เล่นไปเรื่อย
ใช่ แล้วเมสันเมาส์เนี่ยไม่รู้เอาลงมาทำไมคือถ้าในเมื่อ คุณจะแบบอยากได้คนที่มาเดินเกมรุกจริงๆคือส่งเอริกเซนลงตั้งแต่ตอนนั้นก็จบเอริกเซนก็เป็นคนที่ฟอร์มช่วงหลังโดดเด่นนะถูกไหม
ใช่
แต่ว่าเมสันเมาส์นั่นคือแบบก็ไม่รู้เทนฮากชอบอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเทนฮากต้องรับผิดชอบ
ใช่ เอา เอาตรงๆนะเอาตรงๆนะวันเนี้ยเบอร์7 ที่เหมาะสุดนะ เบอร์7ไม่เหมาะกับเมาส์เบอร์7วันเนี้ยเหมาะกับ
เออ ใช่
garnacho สุดๆเห็นใส่17 กับเบอร์7เนี่ยแม่งราศีคนละเรื่องเบอร์7 ของเมาส์แม่งตัวประกอบ
อืม ไม่แล้วคือ เมสันเมาส์ก็แบบมันยังไม่ได้เข้าฟอร์มเลยแล้วคือเอริกเซนคือฟอร์มช่วงหลังอ่ะเขาดีอยู่แล้วกลับกลายเป็นว่าส่งลงมาทีหลังคือแบบอ่ะคุณจะเก็บ
ถูก
ไออูกาเต้ไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวรับแต่ว่าคุณถอดเมนูออกกลายเป็นว่าเสียสมดุลตรงกลางอีกแล้วก็กลายเป็นว่าพอเมาส์ลงมาเกมรุกก็ไม่ได้เกมรับก็ไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เทนฮากต้องรับผิดชอบว่าแบบ
อืม อืม
ก็แทนแมนยูที่ชอบด่าว่าแม่งแก้เกมให้มันได้แย่ลงอ่ะนี่แม่งก็คือเอริกเทนฮากอ่ะ แก้เกมยังไงให้มันแย่ลงวะ
แย่จริง วันนี้นะฝนดูทีมที่เป็น top ของตารางนะแมนซีปีนี้ยังไม่ค่อยชัดเจน
อ่ะเดี๋ยวผมถามคุณก่อนเมื่อวานเนี่ยเราทำคลิปกันเหมือนสรุปพรีเมียร์ลีกหลังเกมลิเวอร์พูลวันเสาร์ถูกไหม
อ่า
คุณมีแบบกระซิบกระซาบว่าเอ้ยแล้วแมนยูยังไงพอลุ้นได้ไหมผมอ่ะคุณช่วยตอบคำถามของคุณเองเมื่อวานนี้หน่อย
คือตอนนี้ผมพูดเลยแมนยูถ้าเล่นทรงนี้ไม่มีทางมันไม่มี character ที่จะไป วัดแชมป์เลยเพราะว่าเห็นมาถึงขนาดนี้มันไม่มีอะไรชัดเลยจะรับเดี๋ยวก็ไม่ได้จะบุกดีก็ไม่มี
อืม
character ของความเป็นนักสู้ก็ไม่มีดังนั้นเนี่ย
ทั้งที่ปีนี้เนี่ยคือหลังบ้านเนี่ยเสริมทัพมาดีนะแบบหลังบ้านเขาจัดนักเตะให้แบบ
เออ เอา
ผมว่าเทนฮากไม่มีข้อแก้ตัวนะ
เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนะการเสริมของแมนยูในยุคของเทนฮากเนี่ย ถามว่าใครดีสุด เออเอาตรง
ไม่แต่ต้องยอมรับว่าเขาใช้เงินเยอะกว่ายุคมูรินโญ่ยุคเยอะกว่ายุคโซชาด้วยนะแต่ทำไมแบบ
ใช่ ใช้เยอะเยอะกว่าแต่ว่าการ
ผลงานแม่งเป็นอย่างเงี้ย
มันผมถามว่าเสริมมาวันนี้แม่งแทบจะไม่มีอะไรที่มันใช้งานเอาตรงนะหลังยุคป๋าเนี่ยถ้าตัวที่เสริมดีที่สุดนะในยุคนะผมว่ามูรินโญ่เสริมดีสุดเอาตรง
อืม
เสริมมาแล้วแบบเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยแต่หลังยุคนั้นเนี่ยก็อาจจะมีโซชาบ้างที่เป็นอันดับสองนะแต่ยุคเทนฮากเนี่ย
อืม ครับ
เสริมมาแต่ละคนคนไหนที่แม่งเป็นระดับโลกบ้างอะ
อันโตนี่ไง
ทั้งที่สโมสร ผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะ
<laughs> อ๋อยอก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 
ยอม ผมอย่างอาร์เซนอลเสริมอะเสริมกองหลังเยอะผมว่าเขาเสริมถูกจุดนะถูกป่ะกองหลังวันนี้แม่งช่วยได้เยอะแต่ถามว่าเสริมมา
อืมอืมอืม ก็เลยเกมรับดีไงก็เลยเกมรับดีอาร์เซนอลอ่ะอืม
ใช่ คุณเอาว่าแต่ละคนอันโตนี่เมาส์อย่างเซิร์กซีเนี่ยดีเกมเดียวจริงๆจากนั้นแม่งหายไปเลยแบบ
อืม
แล้วอีกอย่าง garnacho เนี่ยแม่งเป็นเด็กเด็กในทีมถูกไหมแล้วแม่งเล่นดีถูกป่ะก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันเสริมใครดีวะเนี่ยมันก็เลยกลายว่าตอนนี้ผีแม่ง
อืม อ้าวก็เมนูก็เด็กในทีมไงสรุปแล้วเออมึงไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้ามึงจะซื้อแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ ถูก
อืม
ก็ถามว่าวันนี้เอาเด็กในทีมมาเล่นดีกว่าเปล่าก็ดีกว่าคุณภาพชัดเจนอย่างเมาส์เงี้ยไปเอามาไปเซ้งมาเงี้ยแม่งแบบเป็นคนนักเตะที่เชลซีไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้ปวดหัวปวดใจแบบโอ้ไม่รู้จะพูดไงบ่นบ่นยับผมว่าพรุ่งนี้ยับยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์วันจันทร์
อืม ครับ โอ้เต็มโซเชียลตอนแรกผมชวนคุณไลฟ์สดผมบอกเลยน่าจะมี5,000อ่ะคนดูอ่ะแต่ว่าคุณแบบคุณสงสารเทนฮากไงคุณแบบใจคุณอารีเทนฮากไง
โอ้ เออ ไม่รู้เป็นยังไงนะผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนใครวะเอาพูดหน่อยแคนดิเดตมีใครแบบ
รุดไงก็รุดก็นั่งอยู่แล้ว
โอ้
character DNA แมนยูอยู่แล้วแล้วเขาทำ PSV ก็มีทรงแต่ตอนนั้น PSV วัตถุดิบมันไม่ได้เพราะฉะนั้นแบบ
เอาผม
ก็
มันมีช่วงหนึ่งที่กล้องแม่งจับไปที่เวลูนี่อ่ะโอ้โหหน้าแม่งแบบหน้าซีดมากเวลูนี่แบบนั่งเอ๋อเลยแบบ
รอเลย เออ
<laughs> แมนยูที่เคยรู้จักวันนี้
ไม่แต่ตอนนี้ โทมัสทูเคิลก็ว่าง อืม
อันนี้ทูเคิลก็น่าสนใจมีใครอีก
ถ้าซีเรียสหน่อยก็โทมัสทูเคิลแต่ถ้าจะแบบคนในประคองสถานการณ์ไปก่อนก็รุดฟานิสรอยหรือไม่ก็มีคนหนึงเขาพร้อมอยู่แล้วเขาโอเล่ไงเขาบอกว่าแค่โทรมาเขาพร้อมกลับมา
เซาเกต
เสาเกตนี่ก็ผมว่าบิ๊กแชมป์โพสต์ไปก็โดนด่าอีก เออชัวร์คลิปเนี่ยพาดหัวนี่คืออำลานัดสุดท้ายเทนฮากเลยนะ
<laughs> แบบ
เชื่อผม
เละอ่ะ
พรุ่งนี้ปลดแน่นอน
เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นไงนะฮะปล่อยพื้นที่ให้ตรงนี้ให้แฟนผีเขาได้ พิจารณาคอมเมนต์แล้วกันผมไม่ไหวแล้วผมขอ
วันนี้นี่ ผมเอาสถิติมาฝากสเปอร์ล่อเป้าไป24ครั้งนะ
ครับ
ยิงไป24ครั้งตรงกรอบ11แล้วก็ครองบอล63%
ครับ
แมนยูยิงไป10ครั้งตรงกรอบ2แล้วก็ โอนาน่านี่เซฟเน้นๆ8ดอกไม่งั้นนี่น่าจะโดนเกิน5โอนาน่าวันนี้เซฟที่หาย
ก็อย่างที่บอก ผมขึ้นเฮดไว้ตัวเท่ากันยังแย่เหลือ10คนก็ร้องสิครับจะไปเหลืออะไรล่ะ
เออ
อ้าวประมาณนี้นะครับคิดเห็นยังไงจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็จัดมาเลยอยากรู้ความคิดเห็นอยากได้ใครจัดมาเลยนะแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากประชาสัมพันธ์
โอ้โห เฮ้ยนัดหน้าเดี๋ยวนัดหน้าเขาจะกลับมาเปล่าเดี๋ยวดูโปรแกรมให้เพราะว่าเขาเสมอทเวนเต้
โอ้โหคุณนี่
ขยันไงขยัน
ก็ปั้นเหลือเกินขยันปั้นเหลือเกิน
นัด ก่อนหน้านี้เสมอทเวนเต้แล้วก็วันนี้นี่แพ้เจอปอร์โต้ไปเยือนดาเกาบอกเลยมีโดนเพราะว่า
เจอปอโต้ดิ โอ้โห
ในบ้านปอร์โต้แม่ง เขี้ยว
ชิบหายเลย <laughs> เอาเท่านี้แหละ
ไม่ผมบอกคุณงี้เอาเน้นๆเลยนะไปเยือนปอร์โต้ไปเยือนวิลล่าแล้วก็เล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดผมบอกเลยมีสิทธิ์แพ้ทั้ง3นัด
โอ้โหเละอะเละพูดเลยนะอ่ะ
อืม
ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับวันนี้ผมทนดูหน้าเซียนสนไม่ไหวแล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราสองคนลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าร้องไห้นะ
ชมสดครบทุกแมตช์ความ